ครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมอ่าเป็น camcorder นะครับผม ที่ใช้สำหรับอัดใต้น้ำได้ด้วยแล้วก็ใช้ติดตามรถยนต์หรืออุปกรณ์กีฬาครับเป็น Extreme นะครับเป็นกล้อง Extreme ครับผม จะมารีวิวให้ดูนะครับผมจาก Love Phone Shop นะครับผม อ่า Action Camcorder นะครับมาดูกันนะครับ ว่าภายในกล้องกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อ่าก็จะมีกล้องหนึ่งตัวนะครับ อ่า อ่ามีกล้องวิดีโอหนึ่งอันพร้อมกับ กรอบกันน้ำนะครับตัวนี้สามารถบันทึก ภาพใต้น้ำได้ด้วยนะครับ อ่า ก็ไปดูอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เขาแถมให้มานี่ค่อนข้างครบเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้ ครับ อ่าหมดแล้ว นะครับ อ่าทั้งหมดก็จะมีนะครับหนึ่งเลยตัวกล้องนะครับผม ครับ อันนี้เป็น ตัวติด หน้ารถ ตัวติดกระจกครับหน้ารถยนต์อ่า ผมแกะให้ดูนะครับ อ่านี่ครับ เป็นตัวติดหน้ารถยนต์นะครับอันนี้เป็นสายชาร์จในรถยนต์นะครับสิบสองโวลต์นะครับผม ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ยึดติดกับพวกอ่า ที่เป็นลักษณะเป็น เป็น เป็นวัสดุทรงกลมอะครับผมเป็นแท่งเนี่ยแล้วก็ประกบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะขันให้ยึดนะครับยึดปุ๊บเข้าไปมันก็ติดอย่างนี้เลย ติดหน้าแฮนด์จักรยานหรือว่าหน้าแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ครับหรือไม่ก็เป็นพวกอุปกรณ์ extreme ต่างๆนะครับเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานในเจ้าพวกนี้ให้ดูตอนต่อไปนะครับรอสักครู่หนึ่งอันนี้เป็น manual นะครับผมเป็นคู่มือ คู่มือนะครับ นี้ก็เป็นอุปกรณ์เอาไว้ติด อ่าติดตามร่างกายของเรานะครับแขนขา อ่าหรือไม่ก็หมวกตามหมวกหมวกที่เวลาใช้ปีนเขาอะครับผมอ่าอันนี้ติดได้ปรับได้ครับปรับ ให้ตรง ตาม ขนาดและความต้องการใช้งานนะครับนั้นๆอันนี้เป็นตัวยึดกล้องสำหรับใช้อ่าเป็น ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ยึดกับรถยนต์ หรือไม่อาจจะเป็นยึดกับอุปกรณ์กีฬานะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ เป็นตัวยึดเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ยึดกับร่างกายของเราเนี่ยชิ้นนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะแล้วก็ลืมอีกอย่างเลย อันนี้สายซิงค์นะครับ สายนี้ไว้ต่อคอมนะครับผม อ่ะ อ่าครับเดี๋ยวเรามาลองดูอ่าอันนี้เป็นตัวกล้องนะครับผมตัวกล้องเนี่ยจริงๆแล้วคือ เขาจะใส่มาให้เลยนะครับเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ ครับเป็นกล้องเอาไว้กันน้ำนะครับผม ตัวนี้เอาไว้ถ่ายภาพใต้น้ำได้สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ยึดติดต่างๆที่เขาแถมมาให้ได้หมดเลยนะครับผมสามารถใช้ร่วมงานกันได้เลย เราออกมาดูนะครับนี่อันนี้เป็น อันนี้คืออุปกรณ์ที่สำหรับ กันน้ำนะครับผม ใครที่ชอบดำน้ำอะไรก็ผมว่า ใช้งานได้ดีครับราคาไม่แพงด้วยนะครับผม อ่าอันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ อ่าตัวกล้องเดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่าว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะมีเป็นเอ่อเป็นอยู่สามโหมดนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดู ชัดๆนะครับ อ่า จะมีโหมดกล้องนะครับคือเลื่อนไปทางนี้ อันนี้คือโหมดกล้องแล้วก็เลื่อนมาตรงกลางอันนี้คือเป็นอัดวิดีโอนะครับผม ครับส่วนริมขวามืออันนี้ก็คือเป็นโหมดของรถยนต์นะครับเอาไว้ติดเป็น DVR บันทึกเหตุการณ์ในรถยนต์ได้นะครับ บันทึกไว้ได้เลยเป็นหลักฐานในการ ใช้งานเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ไม่พึงประสงค์นะครับอ่าตัวเครื่องเนี่ยจะไม่มีการ์ดให้นะครับผมอ่านี่ครับดูภาพค่อนข้างจะชัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้อยู่โหมดของบันทึก บันทึกวิดีโอนะครับผมอัดวิดีโอ นี่เป็น ความละเอียดนี่จะชัดระดับ HD นะครับผมเจ็ดร้อยยี่สิบพินนะครับผมนะครับ อันนี้เราจะใส่เมมเข้าไปปึ๊บ ตรงช่องด้านล่างนี้นะครับส่วนรูนี้เอาไว้ซิงค์คอมกับชาร์จแบตนะครับผม อ่าใส่เข้าไปเลยอันนี้คือด้านหน้าของกล้อง เนี่ยครับ เวลาใช้งานง่ายมากเลยครับผมก็ แค่กดปุ่มตรงนี้ตัวนี้คือปุ่มอัดอันนี้คือ เอ้ยโทษทีนะครับอันนี้คือปุ่มเปิดเครื่องนะครับกดกระทีนึงก็ปิดนะครับกดบายกดอีกทีนึงก็เปิดเครื่องนะครับ อ่าเปิดละ ไอปุ่มขวานี้คือเป็นปุ่ม record นะครับผมจะมีสังเกตว่ามีรูไมค์ด้วยครับบันทึก เห็นเสียงด้วย อ่าเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ อ่าอันนี้อัดแล้วครับ จริงๆกดที่หน้าจอก็ได้นะครับหน้าจอรุ่นนี้เป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองบันทึกเล่นๆครับปึ๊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 บอ่าแล้วกดอีกทีก็คือหยุดนะครับ อ่าเรามากด play เนี่ยครับ กดลูกศร play ได้เลยครับตะกี้ผมกดลองให้ดู อันนี้คือในโหมดของวิดีโอนะครับผมในโหมดอื่นๆก็ใช้งานเหมือนกันกดอัดเหมือนเดิมครับเพียงแต่ความคมชัดหรือว่าความเหมาะสมในการบันทึกนั้นจะขึ้นอยู่กับแต่ละโหมดนะครับที่เราต้องการใช้งานนะครับ อ่าเราไม่ต้องการเราก็ลบออกนะครับใช่เมนูเป็นภาษาไทยนะครับผมอันนี้ไม่มีไฟล์ละ อ่ากดกลับไปเหมือนเดิมหน้าจอทัชสกรีนนะครับแล้วอ่าตั้งค่านี้คือโรงงานจะตั้งมาอยู่แล้วนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งเลยเราตั้งได้แต่วันที่เวลาเท่านั้นนะครับผม อ่าเนี่ยครับ ผมก็จะมีตอนนี้ถ้าเราผลักขึ้น ก็จะกลายเป็นกล้องนะครับเนี่ยผมผลักขึ้นละ เปลี่ยนเป็นโหมดกล้องละโหมดกล้องเราก็สามารถเลือกความละเอียดได้เป็นหนึ่งล้านพิกเซลห้าล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามล้านพิกเซลแล้วแต่ ความ เหมาะสมนะครับผมเราก็เลือกดูนะครับ นี่สามารถซูมได้นะครับ อ่านี่ซูมนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้สามารถ ซูมได้หมดเลยนะครับอ่าบันทึกก็เหมือนเดิมครับกดปุ่มชัตเตอร์ตัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับผมที่การใช้งานก็จะคล้ายๆกับ โหมดของกล้องทั่วไปที่เราสาธิตให้ดูไปข้างต้นนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมา สาธิตวิธีการ ยึดติดกับอุปกรณ์ต่างๆของ ของอุปกรณ์ที่กล่องนี้แถมมาให้นะครับอุปกรณ์ของเครื่องนี้ที่แถมมาให้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันติดตั้งยังไงบ้างใช้งานยังไงนะครับผม ผมปิดก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เมมออกนะปึ๊บนี่ นี่นะครับ อ่าอันนี้เป็น อุปกรณ์ที่ใช้กันน้ำนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ล็อกข้างๆครับปึ๊บเนี่ยครับล็อกตรงนี้เลยเวลาอัดก็คือกดอันนี้เปิดเครื่องกดตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเวลาอัดก็กดเหมือนกันครับนี่คือตัวนี้เขาจะ support มา สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ พอกดอีกทีนึงก็ปิดนะครับ เวลายึดติดก็คืออย่างตัวนี้เอาไว้ยึดติดกับรถยนต์จริงๆถ้าไม่ต้องใช้ตัวกันน้ำก็ได้นะครับถอดออกมาใช้เป็นธรรมดาก็ได้เพราะว่ามันใช้ในรถยนต์ ครับแต่เวลาการยึดติดหรือว่าการ ล็อกเข้าหากันเนี่ยมันใช้งานเหมือนกันนะครับอ่าแล้วผมจะลองให้ดู อ่า นี่ครับใช้ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเราแถมให้อย่างนี้แล้วเราก็ยึดเข้าไปเลย หมุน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 ครับล็อก ครับล็อกละทีนี้ก็ไปยึดติดกับรถยนต์ได้เลยสามารถหมุนได้เนี่ยครับ อ่าเราอยากได้องศาแบบไหนเราหมุนเอาเลยครับอ่ายึดติดกับรถยนต์ก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ ติดกันสามารถปรับมุมเอียงมุมเงยได้นะครับผมอ่านะครับ ต่อมาก็จะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการยึดพวกแฮนด์หรือว่าเป็นวัสดุที่เป็นทรงกลมนะครับเป็นแป๊บหรือว่าเป็นทรงแป๊บทรงแป๊บกลมอะครับผมเช่นแฮนด์รถจักรยานแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม อ่าแล้วก็ยึดอย่างนี้เข้าไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยเราก็ยึดอย่างนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็ปิดกล้องนี้ตัวนี้คลาย เนี่ยครับปิดกล้องมาได้เลยเนี่ยอันนี้ยึดแล้ว แล้วก็ล็อก ล็อกยังไงล็อกจากตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้คือแฮนด์แล้วสมมตินิ้วผมเป็นเป็นแฮนด์นะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เนี้ยหมุน หมุนให้แน่นนะครับมันก็จะล็อกอยู่ ครับ ปรับ มุมเงยมุมเอียงอะไรได้นะครับตามความต้องการในการใช้งานนั้นๆนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ยึดกับหมวกกันน็อก หรือไม่ก็เอาเอาอุ๊ยโทษทีใส่ผิดเอาไว้ติดเอาไว้ยึดกับร่างกายนะครับผมเช่นแขนขาหรือว่า อ่าส่วนต่างๆของร่างกายเราที่เราเหมาะสมนะครับ เนี่ยครับเราก็ยึด ยึดได้เลย สามารถปรับเนี่ยครับ เนี่ย ยึดอย่างนี้ได้เลย นี่ถ้ายึดยึดกับหมวกเราก็เนี่ยครับเอาหมวกใส่เข้าไปหรือว่ายึดกับแขนก็ได้นี่ เนี่ยคือล็อกกับแขนเรานะครับ เราก็แขนเราแบบนี้ได้เลยนะครับ คือคืออันนี้ผมสาธิตนะครับผมแต่เวลาล็อกจริงคือต้องล็อกที่ต้นแขนก็ได้นะครับเวลาเราวิ่งเราอะไรเงี้ยครับ อ่าก็ช่วยบันทึกภาพได้นะครับ สามารถปรับความ ตึงความตึงของสายได้จากตรงนี้นะครับผมเป็นกิฟ กิฟแบบนี้ผมว่าดีนะครับปรับง่ายดีก็แค่เลื่อน นะครับเลื่อนออกเลื่อนเข้าแล้วก็ ปิดลงไปแค่นี้ก็อยู่แล้วครับแน่นแล้วถ้าจะเราจะปรับอีกเราก็เลื่อนให้มันออกมาแล้วก็เลื่อนปรับ ครับ ครับการใช้งานไม่มีอะไรครับง่ายๆครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ต้องเซตค่าอะไรเลยเปิดปุ๊บใช้งานได้เลยครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าต้องการใช้เป็นตัวที่ใช้กันน้ำนะครับผมก็เวลาถอดนิดนึงนะครับกดตรงนี้ เนี่ยครับเวลาถอดตัวนี้ออกมากดมันจะมีเดือยสองอันนี้นะครับ เนี่ยสองอันนี้เอาไว้ถอด ถ้าเราต้องการสมมติว่าไปไปอัดตรงที่มันเป็นแบบ มีฝนหรือว่าเออที่มันต้องเสี่ยงกับการโดนน้ำแล้วก็ใส่ตัวเคสกันน้ำอันนี้ไว้นะครับแล้วก็อัดได้ ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ที่ผมได้สาธิตไปเมื่อข้างต้นนี้ให้ดูที่สามชิ้นนี้นะครับผม ครับ ครับ อืมการใช้งานคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมรีวิววิธีการใช้งานและสินค้าของผม จาก Love Phone Shop ครั้งนี้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ